กองทัพภาคที่ 4 โดยกองกำลังเทพสตรีเพิ่มความเข้มข้นเฝ้าระวังชายแดน รับมือแรงงานลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สกัดโควิดเฝ้าระวัง โอมิครอน จากประเทศเพื่อนบ้าน ล่าสุดวันที่ 19 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา พลตรีสันติ สกุลตนาค รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่จังหวัดสตูล ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของส่วนราชการตามแนวชายแดน เพื่อเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอมิครอน และมาตรการรองรับการเปิดประเทศ โดยมีพันเอกฐานิตพล หงวิไล ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 5 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 พันเอกเรวัตเส้มเข็ม ผบ.ร. 5002 พร้อมด้วยส่วนราชการในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสตูลให้การต้อนรับ จากนั้นรองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 4 เดินทางไปยังด่านศุลกากรวังประจัน อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชป.พิทักษ์พื้นที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย บริเวณหลักเขตแดนที่ 8 พื้นที่อำเภอควนโดน เพื่อติดตามสกัดกั้นป้องกันการระบาดโควิด -19 ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย และร่วมลาดตระเวนทางน้ำเพื่อหาแนวทางในการบูรณาการสกัดกั้นป้องกันการระบาดโควิด -19 ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย พบปะชุดปฏิบัติการลาดตระเวนทางน้ำณเกาะปลาสมานา ตำบลปูยู อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เพื่อเน้นย้ำข้อสั่งการตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา และมอบแนวทางในการปฏิบัติงาน